เผยภาพล่าสุด Google Pixel 5 XL ใช้จอไม่โค้งเจาะรูใส่กล้องหน้า พร้อมกล้องหลังคู่ คาดใช้ชิป Snapdragon 865 ให้แรม 8 GB เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ เผยภาพล่าสุด Google Pixel 5 XL ใช้จอไม่โค้งเจาะรูใส่กล้องหน้า พร้อมกล้องหลังคู่ คาดใช้ชิป Snapdragon 865 ให้แรม 8 GB เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีภาพ render ของสมาร์ทโฟนรุ่น Google Pixel 5 ที่เป็นว่าที่สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ ที่มีข่าวเตรียมเปิดตัวช่วงปลายปีนี้ครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพของสมาร์ทโฟนตัวท็อปอย่าง Pixel 5 XL ถูกเปิดเผยออกมาก่อนงานเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยภาพถูกเปิดเผยมาจากผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งครับ ที่ใช้ชื่อว่า @xleague7 ที่ได้ร่วมมือกับเว็บไซต์ Pichu ในการปั้นภาพ render แบบ 3 มิติ โดยอ้างอิงจากไฟล์ CAD ครับ จากภาพจะเห็นได้ว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Pixel 5 XL มีหน้าจอแสดงผลแบบขอบบาง เจาะรูบริเวณมุมซ้ายบนคล้ายกับสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ๆครับ แต่จะต่างกันตรงที่หน้าจอจะเป็นแบบเรียบนะครับ ไม่มีความโค้งครับ ส่วนด้านหลังมาพร้อมกับกล้องหลังคู่อยู่ในโมดูลสี่เหลี่ยม คล้ายกับรุ่น Pixel 4 ครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือ Pixel 5 XL ยังคงมีปุ่มเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่องด้วยครับ แสดงว่า Google จะยังไม่ใช้ระบบสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอเหมือนกับสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นนั่นเองครับ และอาจตัดระบบสแกนใบหน้าแบบ 3 มิติ เหมือนกับที่ใช้บน Pixel 4 ออกไปด้วยครับ ตามรายงานระบุว่า Pixel 5 XL จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลความละเอียด Quad HD ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 865 ให้แรมมาที่ 8 GB พร้อมด้วยแบตเตอรี่ขนาด 4,000 มิลลิแอมป์ครับ แต่ข้อมูลที่เผยมาทั้งหมดนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ